สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับวิเคราะห์หนึ่งสิ่งช้างศึกต้องแก้ไข ชนะมันดิฟสบาย เนติพงศ์ศรีทองอินนะครับอดีตหัวหอกทีมชาติไทยชี้ชัดหนึ่งสิ่งที่ทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับต้องรีบแก้ไขแต่มั่นใจดีพอที่จะชนะมันดิฟได้ไม่ยาก แม้ทีมชาติไทยจะอยู่ในอันดับที่111ของโลกเหนือกว่าคู่แข่งในเกมประเดิมสนามอย่างมาลดีฟซึ่งมีอันดับโลกอยู่ที่156ของโลก โดยจะแข่งขันกันวันนี้ตำรับประเทศไทยทุ่มตรงในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบคัดเลือกกลุ่ม C ซึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับเหนือกว่าอยู่มากแต่ก็ยังเป็นเกมสำคัญที่มีผลต่อการเข้ารอบและฟีฟ่าแรงกิ้ง โดยทีมงานข่าวไทยรัฐสปอร์ตได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เนติพงศ์ศรีทองอินอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่เคยยิงแฮตทริกใส่มันดีฟมาแล้วนะครับในศึกเอเชียนคัพในปี 1996 รอบคัดเลือกนัดแรกโดยอัลเฟรดเปิดเผยว่า ตนไม่ค่อยได้ดูฟุตบอลไทยเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วจะดูแต่ฟุตบอลโลกแต่ที่ได้ติดตามล่าสุดก็คือศึกซีเกม 2021 ที่มาโนโพกิ้งคุมทีมในรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนาม ยอมรับนะครับว่าทีมชาติไทยเป็นต่อทุกอย่างแต่นักเตะก็ยังขาดความเข้าใจร่วมกันในเกม ซึ่งสำหรับตนแล้วเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าทักษะเฉพาะตัว แต่ยังคงมั่นใจนะครับว่าช้างศึกจะชนะมาลดีฟได้อย่างแน่นอนเพราะคุณภาพของนักเตะทั้ง 23 คนมันดีกว่ามากพร้อมแนะนำอีกว่าควรเล่นฟุตบอลให้ทะลุทะลวงมากกว่านี้ โดยโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบคัดเลือกโดยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้ง 3 นัดนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ 8 มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรง โดยทีมชาติไทยของเราพบกับมันดีฟ วันที่ 11 มิถุนายนนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรงกัน โดยจะพบกับศรีลังกา และวันที่ 14 มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ 4 ทุ่มครึ่งจะพบกับเจ้าภาพอุซเบกิสถานนะครับ วันนี้อย่าลืมนะฮะแฟนๆทั้งหลาย สะเทือนเอเชีย สื่อนอกตีข่าวทีมชาติไทยU23 ปีมีสิทธิ์จบรองแชมป์ สื่อใหญ่ของอินโดนีเซียนะครับอย่างฟุตบอล5สตาร์ เปิดเผยว่าทีมชาติไทยชุดU23 ปีอาจจะจบถึงรองแชมป์เอเชีย ในรายงานระบุว่าทีมชาติไทยชุดU23 ปีชุดนี้มีความไม่ธรรมดาอยู่ภายในทีม พวกเขาผสมผสานนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในประเทศ กับนักเตะที่ถูกเรียกตัวมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปมากถึง9คน ซึ่งแต่ละคนล้วนแล้วเต็มไปด้วยทักษะความสามารถโดยทีมชาติไทยชุดนี้ถูกยกให้เป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยชุดU29 ปี ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์U23 ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้มีเพียงไทยและออสเตรเลียเท่านั้นที่มีนักเตะคุณภาพจากต่างประเทศมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์จำนวน9คนเท่ากัน ซึ่งในรายงานระบุว่าทีมชาติไทยชุดU23 ปีทีมนี้มีโอกาสเข้าไปถึงในรอบชิงชนะเลิศได้และจะจบที่รองแชมป์เอเชียซึ่งพวกเขายังไม่เคยทำได้มาก่อนแต่ครั้งนี้มีโอกาสสูงที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้สถานการณ์ปัจจุบันทีมออสเตรเลียเข้ารอบไปแล้วพวกเขาจบแชมป์กลุ่ม B ด้วยผลงาน7คะแนนส่วนไทยนะครับต้องตัดสินกับเกาหลีใต้ที่มีโอกาสจบแชมป์กลุ่ม C ด้วยกันทั้ง2ทีมนะฮะ ทีมไทยลีกส่วนคว้าโจนาธานเข็มดีกลับมาเล่นในลีกบ้านเกิด หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เล่นให้กับทัพช้างศึกU23 ปีผ่านเข้ารอบฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานและกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่เวียดนามสำหรับโจนาธานเข็มดีล่าสุดมีทีมในไทยลีกซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับสนใจอยากได้ตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรมาร่วมทีมสู้ศึกในฤดูกาลใหม่นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทีมดังกล่าวต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาจาก OB โอเดนเซ่ทีมดังในลีกของเดนมาร์กที่เขาได้ต่อสัญญาฉบับใหม่และขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่พร้อมลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วราว1ล้านยูโรหรือประมาณ36ล้านบาทหากว่าต้องการแนวรับที่ลืมตาดูโลกในจังหวัดสมุทรปราการไปร่วมทีมโดยสโมสรดังกล่าวมีแนวรับเยอะอยู่แล้วด้วย โดยสำหรับเจ้าตัวถือเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งและมีความสุขุมในการเล่นเกมรับ โดยเพิ่งได้รับสัญญาอาชีพกับทีมเพื่อลุ้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ OB โอเดนเซ่ เมื่อเดือนมิถุนายนของปี 2021 ที่ผ่านมาและมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วยไปแล้ว1นัดจากนั้นก็ได้ถูกทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียกไปติดทีมชุดสู้ศึก AFF ซูซูกิคัพ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ก่อนที่จะถอนตัวไปเนื่องจากมีอาการป่วยเป็นกรดไหลย้อน ล่าสุดนะครับโจนาธานเข็มดีกลับมาลงเล่นให้กับทัพช้างศึกชุดU23 ปี ชุดคว้าเหรียญเงินนะฮะกีฬาซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนามและต่อเนื่องด้วยชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยในเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่ม 4 จะเจอกับของแข็งอย่างเกาหลีใต้ที่ปัตตากอสเตเดียมในวันนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทยก็คือ 2 ทุ่มตรง โดยถ่ายทอดสดทาง True ID และ Eleven Sport หมดสัญญาเบงกาลูรู FC แยกทางคลาวเดนซิวาเรียบร้อยแล้ว เบงกาลูรูนะครับ FC ทีมในลีกสูงสุดของอินเดียได้แยกทางกับเคลตันซินวาหัวหอกชาวบราซิเลียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังหมดสัญญาเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็น่าในวัย 35 ปีนะครับ อดีตดาวซัลโวไทยลีกตลอดกาลด้วยจำนวนประตู 144 ลูกก่อนที่จะตกมาเป็นอันดับที่ 2 หลังจากที่แฮร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสดาวรุ่งเพื่อนร่วมชาติยิงประตูแซงไปรั้งเป็นเบอร์หนึ่งของตำนานดาวซัลโวไทยลีกตลอดกาลด้วยจำนวนประตู 148 ประตูซึ่งก็ยังค้าแข้งอยู่ยังไม่จบนะครับแต่นี่เท่านั้นผลงานของเคลตันซีวากับเบงกาลูรู FC ในลีกฤดูกาลล่าสุดลงเล่นไป 19 นัดยิง 9 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์หลังย้ายมาค้าแข้งกับทีมเมื่อปี 2010 สำหรับเคลตันซีวาเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้ง มาดูเดราในบราซิล โอสถสภา BEC เทโรศาสนะ หรือโปลิศเทโร FC ปัจจุบัน เดลเฟนัส FC ทีมในลีกเม็กซิโก เมืองทองยูไนเต็ด เซี่ยงไฮ้เซินจินในจีน ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด สุพรรณบุรี FC และเบงกาลูรู FC ในลีกอินเดีย เป็นทีมล่าสุดนะครับ ส่วนเกียรติประวัตินะครับก็คือการคว้าแชมป์และรางวัลส่วนตัวมีแชมป์ไทยลีก 1 สมัยในปี 2016 กับเมืองทอง แชมป์ลีกคัพ 1 สมัยในปี 2016 กับเมืองทอง แชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 2 สมัยในปี 2017 กับเมืองทอง และปี 2018 กับลีโอเชียงราย และเป็นดาวซัลโวไทยลีก 2 สมัยในปี 2012 และปี 2016 นะครับ ก็อายุก็เยอะแล้วนะครับ 35 ปี ก็มีโอกาสที่จะแขวนสตั๊ดนะครับ แต่เจ้าตัวก็ยังดูแลร่างกายดีนะครับ โดย มีโอกาสนะครับที่อาจจะย้ายไปสู่สโมสรอื่นในแถบเอเชียก็เป็นไปได้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ